หมดเลย
เซเว่น3ไม่มี โอ้เสียดาย
เซเว่น3ไม่มีครับ
ได้แค่2 ขวด
เอาตังค์มาจ่ายด้วย ในขวดเดียว
ลูกค้ามาซื้อนมปะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นถุงไว้เลย
อ๋อ
มันตัดออเดอร์สั่งไป20เข้ามาขวดกัน
ทำไมเข้ามาน้อยจัง
ใช่มันตัดออเดอร์
มันขายดีอ่ะพี่
มันเหมือนมันมีรีวิวใช่ไหม
ใช่
ใช่
ลูกค้ามีเอา member ไหมจ๊ะ
นี่ครับ
กดเอา member เลยค่ะ
เดี๋ยวเอาไปขวดเดียวนี่แหละ
ใช่ จะกล้าจะกินยังไม่กล้ากินเลย
อืม
ให้ลูกค้าก่อน
เซเว่นในซอย90มี4ขวด
แล้วมันเข้ามา
เข้ามาทีละสี่ทีละสี่
ทีทุกวันไหมพี่
ทุกวันออเดอร์ไป20มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
อ๋อ
เข้ามา3 ขวดก็เดียวเหลือขวดเดียว
เข้ามา3 ขวด
ใช่ ก็
ผมหาเป็น10เซเว่นอ่ะเพิ่งเจอเซเว่นพี่เซเว่นแรกนั่นแหละ
ต้อง
ต้องการมาก
การอย่างสูงเหมือนต๊อก
ต้องการ
ใช่
โบกี้ตอนนั้นลูกค้าตามหาเดี๋ยวนี้
อ่ะ
วางเรียงกันไม่มีใครซื้อเลย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับได้ขวดเดียวครับ
ขวดเดียวขวดเดียวก็เอาจังหวะเนี้ย
ได้ขวดเดียวครับของน้อยมากพี่เซเว่นก็บอก
ขวดเดียวก็ต้องเอา
ไหนลองดูขวดกันดิมันเป็นไงวะ
และคู่แพ็กเกจมันดีมาก
เออเหี้ย
แพ็กเกจมันอย่างดี
เดี๋ยวเราลองไปดูอีก2เซเว่นก็ได้
ได้
ปะ โอเค แล้ว เข้าไปดูเซเว่น
ตอนนี้มาอีกเซเว่นหนึ่ง
เจออีกขวดนึง
เจอขวดหนึ่งเจออีกขวดหนึ่ง
มีบอกว่าไม่มี
มีอีกเปล่าเดี๋ยวเราไปถามพนักงานกันดีกว่ามีอีกเปล่า
มี ขวดแล้ว
2 ขวดแล้วตอนนี้ได้มาเซเว่นละขวดเว้ย
2 เซเว่น2 ขวด
เดี๋ยวเราไปเซเว่น3ต่อ
เออ เซเว่น3เดี๋ยวเลยบ้านเราไปหน่อย
เซเว่น3ไม่มี โอ้เสียดาย
เซเว่น3ไม่มีครับ
ได้แค่2 ขวดเองตอนนี้
ใช่เข้าที่เรา2-3 ขวดเอง ไป เดี๋ยวไปดูอีกเซเว่นหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกเซเว่นหนึ่ง เซเว่นที่4เซเว่นที่4ไม่มีนะครับ
พนักงานนะบอกว่ามีคน
เหมาหมด
เหมาหมด10 ขวด
10 ขวด
หมด
หมดเลย
ทุกเซเว่นเลยให้ผมมา
ใช่ อันนี้ได้2 ขวดเอง
ครับผมตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว เราจะมาดูอันนี้ปะชานมที่แบบแม่งเป็นกระแสในโซเชียลตอนเนี้ย มันเป็นยังไงวะ
คือไม่หายากมาก
ใช่ดู นี่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ เห็นป่ะเห็นป่ะ
6 เซเว่นมีอยู่2 ขวด5แบบว่า5 เซเว่น
5 เซเว่นมี2 ขวดเซเว่นละขวด เปิดไงอ่ะ เปิดไงวะ อ๋ออย่างงี้
เปิดยากอ่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้เลยต้องเขย่าก่อนวะไม่รู้
ลองเขย่าดิ
เขย่าก่อนนะ
ปิดฝาเขย่าใหม่ดิ นี่เร็วๆเลย
ดูสีฮะ
โอ้ย น่ากินอยู่
เราต้องเทใส่นี่ป่ะ
รอดูดเลยป่ะ
เราดูนะ
หรือเทป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคย
เฮ้ย
ดูดเลย
เราดูดีกว่า
เป็นชานมไข่มุกที่หายากที่สุด
แม่งไม่ได้ถูกนะเว้ยแม่ง35ก็แพงอยู่นะ
ขวดละ35แพงและหายากด้วยเฮีย
เข้าใจแล้วทำไมแม่งแพง
ทำไมอร่อยเลยอ่ะ
คือมันหวานกำลังดีอ่ะไม่หวานมากแต่คือมันหอมมากเลยนะ เข้มข้นอ่ะโคตรเข้มข้นเลยลองดู
ให้มันคุ้มกันที่เราหาหน่อยดิวะ เออคุ้มอยู่นะเนี่ย
เป็นไง
ว่าแล้วทำไมไม่หายาก
อร่อยปะ
เออแม่งอร่อย
แต่ไม่หายากจริง
เออไปเดี๋ยวไปให้เขาชิมกัน
ไป
เอามาอีกขวดด้วย เฮ้ยน้อง ได้กินนะ เฮ้ยพี่อ้นชิมดิ
อืม
ไม่หายากกันเว้ย
อืมมันก็อร่อยนะ อร่อยเหมือนแบบมีรสชา
มันหอมๆนะ
เออ
มันหวานไม่หวานมาก
ถ้ามีไข่มุกก็น่าจะอร่อยอีกอะ
เออมันขาดไข่
ขวดก็แรง
เอ๊ะ35แม่งหาโคตรยากเลยเว้ย
เนี่ย
เออ
โหแม่งหายากอย่างนี้เลย
รู้แล้วทำไมหายาก
อร่อยจริงป่ะ
เออลองดิ
แต่กินเพียวๆ
เอาน้ำแข็งใส่เดี๋ยวไป
แต่กินเพียวๆก็ได้กินกับนมน้ำแข็งก็ได้นะเขาว่า
มันไม่หวานมากเว้ย
อร่อยจริงนะ อร่อยแบบคือนมเลยอ่ะนมที่เป็นชา
ไม่กูเผื่อมึงกินเย็นไงกูเลยไม่กล้าใส่
สมราคาและที่หายากแล้วก็ สมกับราคาอยู่ไม่นี่หรอกอร่อยอยู่
ฮะไปได้ขวดนึงอ่ะ
จะดูดหมดก็เกรงใจ
นี่นะอยู่นั่น
ไอ้ขวดนึงซื้อได้
ลองดิลองดิ
เขาต้องมันต้องดมก่อนเว้ย
แข็งคนๆอ่ะอร่อยหอมหอม
เฮ้ยแต่กลิ่นมันหอมอยู่นะ
หอม
ดูดิแม่ครัวเรากำลังตำอยู่
เออ
อร่อยนะ
โอเคนะก็ดีกว่าไปซื้อชานมอ่ะ
เออใช่
ก็นี่ก็ชานม
ไม่ดีกว่าไปซื้อชานมที่แบบเป็นแก้ว
อ๋อ
บางแบรนด์อ่ะ
20-30 บาทมันก็ยังไม่ได้กินแบบนี้มึงนึกออกปะ
เออ อันนี้มีทั้งชา มีทั้งนมอ่ะสมกับเป็นชานมอ่ะ
ไม่หวานมากเลย
เออ
หาโคตรยากเลยนะเว้ยกูกับรูนไปมา
ขับผ่านเป็นชั่วโมง
เออ
เฮ้ยแต่อร่อยอ่ะ
แม่งกิน5 นาทีหมดแล้ว
กูชอบ
อะไรขวดหนึ่ง
เดี๋ยวคนนึงเดี๋ยวคนนึง
ดูให้หมดเลย
พอแล้วพอแล้ว
นี่ไงมันของเท่าแก่น้อย
ใช่ก็ฉันบอกแล้วว่า
ลองเลย
ไหนโชว์รูปดิ
ของเถ้าแก่น้อย
ของเถ้าแก่น้อย
ใช่
เดี๋ยวเราบอกแบรนด์ไม่ได้ดิเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรา
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราแค่กินเฉยๆว่าเออเห็นคนเขารีวิวตามหามันอร่อยอย่างเงี้ย
ก็ตามหายากจริงๆไงอย่างที่เขารีวิวอ่ะ
โอ้ย
เป็นของแบรนด์สาหร่ายยี่ห้อหนึ่ง
โอ้โห บอกแบบนี้เขาไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยแต่อร่อยเออ
ไม่รู้เลยจริงๆแบรนด์ของอะไรวะ
เฮ้ยมึงจะเอากลับไปให้แม่มึงกินป่าวอ่ะ
มาชิตะหรือเปล่านะ
ให้แม่มึงชอบกินไหมอ่ะดูทั้งหมด
กูกินแล้ว กินกันตั้งแต่เปิดกูเป็นคนเปิดเลย
เออ เนี่ยกูเปิดคลิปกันหน้าบ้านเนี่ย ไอ้เหี้ยหาโคตรยากเลยกูกับรุนนะขับเป็นชั่วโมง
ให้กินกัน 5
เออ
ได้กี่ขวด
นาที
สอง
ได้ 2
สองขวด
ขวด
ขวดไป5เซเว่นได้2ขวด
แต่ถ้าถามว่าให้ซื้อมาเก็บไว้กินมันก็กินนะซื้อมาอีกนะอยากจะซื้ออยู่นะ
ลองไปหาดู ผมบอกเลยแม่งไม่ได้หาง่ายๆ
ไม่มีแต่คนเหมาไปอ่ะแต่ถือว่าราคาไม่ได้แรงนะอร่อยอยู่
นี่ ดู
หายากที่สุด
หายากตอนนี้กระแสโซเชียล
มาเดี๋ยวก็ไปพูดอ่ะ อร่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะฮะ
มันหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะแม่
นี่
อะไรที่เป็นกระแสโซเชียลเดี๋ยวเราจะตามหามารีวิวให้หมดเลย
เดี๋ยวหาแบบไอ้นี่ก่อนโค้กเผ็ดโค้ก
แม่ชิมดู
โค้กเผ็ด
เผ็ด
แต่โคกเผ็ดขอไม่ชิมนะ
อร่อยเหรอ
เดี๋ยวชิมแบบพี่ยิ้ม
อร่อย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
เปิดเลย
เปิดเลยวะ
กินเลยเออ
หวานมัน
มันเป็นไง
หลอดจิ้ม
แบบมันสมราคา
เนี่ยชิมดิ
มีหอม
ดู
ให้ป่ากบ หอยให้ป่ากบกิน
เออ
ต้องเขย่าก่อนนะ
นี่นะ
เปิดเอาให้
ปะปุ่มไม่ได้แนวนี้ไง
มันเหมือนไอเนี่ยกินชาโออิชิอ่ะ
อู้ปะปุ่ม
เออเนี่ย
ไปใหญ่ละไอ้แน่
ปะปุ่มคนละแนวเลย
กูขับชั่วโมงหนึ่งไปซื้อชาโออิชิมาแหละ
เออกินมันได้ว่ะ
เป็นไงอ่ะ
แต่อร่อย
อร่อยดิไม่อร่อยได้ไงอ่ะไม่งั้นคนเขาจะตามหา
โอเคอยู่
ถ้าแช่เย็นๆกันโอเคเลยนะ
หมดแล้ว
เออหมดละเออแต่เอ้ยยังเอาให้หมดดิเอียงขวดเอาให้หมดดิ
ตีน้อย
โธ่
ตีน้อย
เอียงขวดเอาให้หมดดิโหหาโคตรยากเลย โอ้โห
แม่งหายาก
ใจเย็น
โอเคพอแล้ววันนี้
เอ๊ะกลิ่นคล้ายๆนะ
เออ ตายละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวพวกผมจะมารีวิวให้ดู
ชื่นใจแล้ว
แต่คลิปหน้าโคกเผ็ดเจอแน่ ของใหม่กำลังมาตอนนี้ รอของก่อนแป๊บหนึ่ง แล้ววันนี้ พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ